เรามาต่อกันในเรื่องโอกาสของเหตุการณ์ของน้องๆม.3 กันต่อนะครับสำหรับข้อนี้เป็นข้อที่ 3 นะข้อ 3 บอกว่าการแข่งขันโอลิมปิกครั้งหนึ่งนะครับมีนักกีฬาที่ได้รับรางวัลเหรียญต่างๆเนี่ยดังต่อไปนี้นะก็มีคนที่ไปได้เหรียญทองนะ11 รางวัลนะก็อาจจะตีความได้ว่า 11 คนเลยแบบนี้นะครับเหรียญเงิน 23 รางวัลแล้วก็เหรียญทองแดงเนี่ย7 รางวัลนะโดยแต่ละคนจะได้คนละเหรียญอ่ะคำพูดนี้ก็คือสรุปชัดเจนว่า 11 รางวัลก็คือต้องมี 11 คนแบบประเภท คนละกีฬาอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับนะถ้าสุ่มรายชื่อนักกีฬากลุ่มนี้ขึ้นมา 1 ชื่อคือสุ่มขึ้นมา 1 คนนะ 3.1 เขาถามว่านักกีฬาไทยคนนี้จะเป็นผู้ที่ได้รับเหรียญเงินอย่างแน่นอนใช่หรือไม่โอ้โหข้อนี้ง่ายมากอะ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับโอกาสของเหตุการณ์การเกิดโอกาสเนี่ยมันมีได้3แบบ1คือเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะ2อาจจะเกิดหรือไม่ก็ได้โอเคไหมและ3ไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับใครยังไม่เข้าใจทวนไปที่กลับไปที่คลิปแรกคลิปที่แล้วนะครับพี่มีอธิบายไว้หมดแล้วนะสำหรับในข้อนี้ เนื่องจากว่านักกีฬากลุ่มนี้เนี่ยที่ไปแข่งไม่รู้ว่าแข่งกี่คนหรอกแต่ได้รับรางวัลมาเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าสุ่มหยิบนักกีฬาคนที่รับรางวัล ถามว่าจะต้องเป็นเหรียญเงินอย่างแน่นอนเหรอ ไม่ใช่สิถูกไหมเพราะว่าเขาก็มีคนที่ได้รับเหรียญทองด้วยเข้าใจป่ะเนี่ยได้รับเหรียญทองมีตั้ง11รางวัล11คนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีได้รับเหรียญทองแดงอีก7คนงั้นข้อนี้ตอบไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะ อาจจะ ได้เหรียญ อื่น ได้เหรียญทองหรือเหรียญทองแดงก็ได้โอเคป่ะคือสุ่มหยิบขึ้นมาคนหนึ่งในกลุ่มเนี้ยนะครับอาจจะเป็นคนที่ไปได้รับรางวัลเหรียญทองหรือได้รับรางวัลเหรียญทองแดงก็ได้เก็ตไหมนะครับงั้นถามว่าหยิบมาแล้วต้องได้เหรียญเงินอย่างแน่นอนไหมเนี่ยไม่แน่ครับไม่แน่นะคืออาจจะหยิบได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหยิบได้คนที่ได้เหรียญทองหรือเหรียญทองแดงก็ได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะการตอบโอกาสของเหตุการณ์ในข้อ 3.1 ข้อแรกนะไปต่อข้อ 3.2 กันอันนี้นี่ข้อ 3.2 นะครับเขาบอกว่านักกีฬาไทยคนนี้เนี่ยจะมีโอกาสเป็นผู้ที่ได้รับเหรียญทองนะมากกว่าเหรียญทองแดงใช่หรือไม่นะครับข้อนี้เขาสนใจเหรียญทองกับเหรียญทองแดงนะว่าได้รับเหรียญทองมากกว่าไหมนะเราก็ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ครับคนที่ได้รับรางวัลเหรียญทองเนี่ยมี11รางวัล11คนนั่นเองนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยได้รับคนละเหรียญนะแล้วก็ได้รับทองแดงเนี่ย7รางวัลหรือ7คนนั่นเอง นะครับซึ่งสังเกตดิเหรียญทองมี11แต่เหรียญทองแดงมี7งั้นการสุ่มหยิบขึ้นมาว่ารายชื่อในกลุ่มเนี้ยจะเป็นเหรียญทองมากกว่าเหรียญทองแดงคำตอบก็คือใช่ครับ เหตุผลเพราะมีคนได้รับรางวัลเหรียญทองมากกว่าเหรียญทองแดงนั่นเองนะครับงั้นก็ตอบใช่ เพราะ มีผู้ได้รับรางวัล เหรียญทองมากกว่าเหรียญทองแดงครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลนะครับก็ คือสุ่มหยิบขึ้นมาถามว่ามีโอกาสที่จะหยิบได้คนที่ได้เหรียญทองแดงไหมมีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะว่ามันมีคนที่ได้รับเหรียญทองแดงอยู่ตั้ง7คน7รางวัล นะแต่ถามว่าแล้วโอกาสของตัวไหนจะมากกว่าก็คือเหรียญทองนั่นเองเพราะว่าเหรียญทองมีตั้ง11รางวัลคือมันมากกว่าโอเคนะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 3.2 ไปต่อ 3.3 กัน 3.3 บอกว่านักกีฬาไทยคนนี้เนี่ยจะมีโอกาสเป็นผู้ได้รับเหรียญเงิน ข้อนี้สนใจเหรียญเงินว่ามันน้อยกว่าเหรียญทองใช่หรือไม่ ย้อนกลับไปดูตัวโจทย์เหมือนเดิมครับ สำหรับคนที่ได้รับเหรียญเงินเนี่ยหูเหรียญเงินมีตั้ง23รางวัลน่ะ ส่วนเหรียญทองมีแค่เพียง11รางวัลเท่านั้น งั้นโอกาสถามว่าถ้าสุ่มหยิบขึ้นมา1ชื่อเนี่ย น่าจะไปตรงกับคนที่ได้รับรางวัลเหรียญอะไรมากที่สุดก็ต้องตอบเหรียญเงินครับเพราะเหรียญเงินมีจำนวนมากสุดโอเคไหมนะครับงั้นข้อนี้เขาถามว่าได้รับเหรียญเงินน้อยกว่าเหรียญทองใช่หรือไม่ให้ตอบว่าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะ มีผู้ได้รับ รางวัล เหรียญเงินมากสุดครับ เหรียญเงิน จะบอกว่ามากสุดหรือว่ามากกว่าก็ได้นะครับ มากกว่าเหรียญทองโอเคไหม อ้าวนี่ก็จะเป็นเหตุผลในข้อที่ 3.3 ได้ตามนี้นะครับอ้าวงั้นก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายการบอกเหตุผลโอกาสของเหตุการณ์นะครับซึ่งอย่างที่พี่สรุปไปว่าโอกาสของเหตุการณ์มีอยู่แค่3อย่างนั่นเองนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับแนวในข้อที่3ในหน้านี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่4กันอีกข้อหนึ่งนะครับ เรามาต่อที่ข้อที่4กันต่อเลยนะครับสำหรับข้อที่4บอกว่าร้านเค้กทำเค้กนะก้อนละ5ปอนด์นะครับโดยตัดแบ่งเค้กแต่ละก้อนเนี่ยออกเป็น8ชิ้นเท่าๆกันในช่วงเย็นนะครับก่อนร้านปิด1ชั่วโมงก็คือมันใกล้ปิดแล้วอะไรแบบนี้เนาะนะครับร้านเนี่ยยังเหลือเค้กส้มอยู่8ชิ้น นะก็แสดงว่าเต็มก้อนเลยอ่ะ8ชิ้นนะครับและก็เค้กช็อกโกแลตเหลืออยู่แค่เพียง6ชิ้นแสดงว่ามีแบ่งขายไปบ้างแล้วก็เหลืออยู่6ชิ้นนะครับจึงเอาไปจัดใส่กล่องทึบที่มีลักษณะคล้ายกันแสดงว่ากล่องแต่ละกล่องเนี่ยหน้าตาคล้ายกันนะ กล่องละ2ชิ้น โดยแต่ละกล่องเป็นเค้กชนิดเดียวกัน แล้ววางรวมกันเพื่อจำหน่ายแบบลดราคาก็คือร้านมันใกล้ปิดแล้วอะเขาไม่อยากจะค้างคืนไปอีกคืนนึงอะไรแบบนี้ก็อยากจะขายมันหมดก็เขาก็จะขายแบบลดราคาอะไรแบบนี้นะครับอ้าว สำหรับตอนนี้เขาบอกว่าข้อ 4.1 ถ้ากบต้องการซื้อเค้กจึงหยิบเค้กขึ้นมา1กล่อง ไปหยิบที่เชลฟ์อะแต่มันเป็นกล่องทึบเนาะเขาไม่รู้ว่าข้างในเป็นรสอะไรอะไรแบบนี้นะครับกบจะมีโอกาสได้เค้กชนิดใดมากกว่ากันเพราะเหตุใดนะครับขั้นแรกก่อนไปทำข้อ 4.1 เดี๋ยวพี่ให้ตีความก่อนจากการตีความนะครับเขามีเค้กที่เหลืออยู่เนี่ยเขามีแบ่งเป็นเค้กส้ม8ชิ้น กับเค้กช็อกโกแลต6ชิ้น โอเคไหมแล้วเขาจะมาทำการใส่กล่องทึบเนี่ยกล่องละ2ชิ้นนะครับกล่องละ2ชิ้นนะ นั่นแปลว่าจะมีเค้กส้ม กี่กล่องกับเค้กช็อกโกแลตกี่กล่องโอเคไหมโดยในแต่ละกล่องต้องเป็นเค้กรสเดียวกันนะครับงั้นเราก็จะได้ว่าจะได้เค้กส้มเนี่ย นี่เดี๋ยวพี่เขียนมาก่อน เค้กส้ม เท่ากับเอา8หาร2ครับ เพราะว่าเราไปแบ่งกล่องละ2ก้อนถูกป่ะ8หาร2จะเท่ากับ4กล่องครับ นะตอนนี้เราต้องตีความตรงนี้ก่อนแสดงว่ามีเค้กส้มอยู่4กล่อง นะเป็นกล่องทึบที่เราก็ยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรนะครับกับเค้กช็อกโกแลตครับ ที่ขอเขียนสั้นๆเป็นเค้กช็อกเนาะ เค้กช็อกโกแลตนะครับ จะเท่ากับเอา6หาร2ครับเพราะว่าเค้กช็อกตอนนี้เหลืออยู่6ก้อน6ชิ้น6ชิ้นนะครับ6ชิ้นนะเอาไปแบ่งใส่กล่องละ2ชิ้นก็เป็น6หาร2ได้3กล่องครับ ซึ่งเราก็ต้องพิจารณาไอ้เจ้าตัวนี้นี่แหละนะครับตัวเนี่ย4กล่องกับ3กล่องเนี่ยนะครับ งั้นโจทย์เขาถามว่าถ้ากบต้องการ จะซื้อเค้กจึงหยิบขึ้นมา1กล่อง กบมีโอกาสได้เค้กชนิดใดมากกว่าติ๊กตอกติ๊กตอกก็ชัดเจนครับนี่ไงครับเค้กส้มมันมี4กล่องอ่ะมันมากกว่าเค้กช็อกที่มีแค่เพียง3กล่อง งั้นคำตอบก็คือจะมีโอกาสได้ เค้ก ส้ม มากกว่า เพราะ มี จำนวน มากกว่า เค้กช็อกโกแลตโอเคปะ เนี่ยก็เป็นเหตุผลนะครับ โอเคไหม เรียบร้อยได้ตามนี้ก็คือมีโอกาสที่จะหยิบ ได้เค้กส้มเนี่ยมากกว่าเพราะมีจำนวนมากกว่าเค้กช็อกโกแลตนั่นเองนะครับอ้าวเสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่ 4.1 นะครับไปต่อข้อ 4.2 นะ 4.2 บอกจากข้อ 4.1 เนี่ยถ้ากบหยิบได้เค้กส้ม เพราะว่าเค้กส้มมันมีจำนวนมากกว่าด้วยหลังจากนั้นแอนนี่มาต่อแอนนี่มาซื้อเค้กต่อรู้เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเวลาเนี้ยเดี๋ยวร้านเนี้ยมันจะลดราคาอะไรเงี้ยเลยรีบไปซื้อต่อเลยช่วงใกล้ๆจะปิดร้านอะไรประมาณนี้ก็หยิบเค้กมา2กล่องเลยครับรอบนี้แอนนี่หยิบมา2กล่องเลยนะครับแล้วโอกาสโจทย์ถามว่าแล้วโอกาสที่แอนนี่เนี่ยจะได้เค้กส้มทั้ง2กล่องกับโอกาสที่จะได้เค้กช็อกโกแลตทั้ง2กล่องเนี่ย เท่ากันหรือไม่เพราะเหตุใด นะครับอันนี้เราต้องมาตีความก่อนจากช่วงแรกเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากบหยิบได้เค้กส้มเนาะ นะครับย้อนกลับไปดูข้างบนนิดนึงเมื่อกี้ข้างบนเนี่ยพี่บอกไปว่าเมื่อเขานำมาแบ่งเสร็จเนี่ยไอ้พวกเนี้ยนำมาแบ่งเรียบร้อยอ่ะมันจะมีเค้กส้ม4กล่องและเค้กช็อก3กล่องโอเคไหม ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ที่กบหยิบได้เค้กส้มไป1กล่อง เพราะว่าจากข้อ 4.1 คือกบหยิบเค้ก1กล่องเนาะแล้วถ้าได้เค้กส้มงั้นจากข้อ 4.1 เนี่ยมันจะเหลือนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่เขียนไว้ก่อนนะจากข้อ 4.1 จะเหลือเค้กส้มแค่เพียงเท่าไหร่ครับ เค้กส้ม3กล่อง กับเค้กช็อก ก็ยัง3กล่องเท่าเดิมเพราะว่าเค้กช็อกเนี่ยไม่ได้ถูกหยิบไปเลยถูกไหม งั้นมันมีจำนวน3กล่องกับ3กล่องเท่ากันแล้วรอบนี้นะครับพอแอนนี่มาแอนนี่หยิบ2กล่อง โอกาสที่แอนนี่จะได้ทั้ง2กล่อง เนี่ย นะครับแอนนี่จะได้เค้กส้มทั้ง2กล่องกับโอกาสที่จะได้เค้กช็อกโกแลตทั้ง2กล่องเนี่ยเขาถามว่าเท่ากันหรือไม่คำตอบคือไงครับคำตอบก็คือเท่ากันครับ นะเพราะอะไรเพราะว่าตอนเนี้ยมันมีจำนวนเค้กส้มกับเค้กช็อกอะจำนวนเท่ากันโอเคไหมเนี่ยคือเหตุผลคำตอบคือเท่ากันครับ เพราะ ตอนนี้นะ จะมี เค้กแต่ละชนิด จำนวนเท่ากันโอเคปะ ก็คือเพราะว่า กบในข้อ 4.1 เขาสมมติหยิบเค้กส้มไปจาก4กล่องมาเลยเหลือแค่3กล่องไงแล้วพอเค้กส้มมี3เค้กช็อกมี3งั้นโอกาสมันก็เลยเท่ากันนะครับเพราะว่ามีจำนวนเท่ากันนั่นเองนะครับอ้าวจบเรียบร้อยสำหรับแนวในข้อ 4.2 ไปต่อข้อสุดท้ายนะข้อ 4.3 นะครับ 4.3 บอกจากข้อ 4.2 เมื่อกี้เนี่ยต่อเนื่องเลยนะครับถ้าเค้กที่แอนนี่ซื้อไปเป็นเค้กชนิดเดียวกันทั้ง2กล่องคือจะเป็นส้มทั้งคู่หรือจะเป็นช็อกทั้งคู่ก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยแนนโนมาซื้อเค้กอีก2กล่อง นะครับแนนโนจะมีโอกาสได้เค้กชนิดเดียวกันทั้ง2กล่องอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ เพราะเหตุใดนะครับอ่ะ จากเมื่อกี้จากข้อ 4.2 เมื่อกี้นะครับเนี่ยที่เรามีเค้กอยู่เท่านี้แล้วแอนนี่หยิบไป2กล่องนะครับถ้าแอนนี่หยิบได้เค้กชนิดเดียวกันทั้ง2กล่องมันจะแบ่งได้เป็นกี่กรณีครับ มันจะแบ่งแยกได้เป็น2กรณีกรณีแรกคือมันจะเหลือเป็นพี่เขียนเป็นกรณี1เนาะมันจะเหลือเป็นเค้ก ส้ม1กับเค้กช็อก3ครับโอเคป่ะอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าข้อ 4.2 เนี่ยแอนนี่หยิบได้เค้กส้ม2กล่องเลย โอเคไหมนะครับกับกรณี2ครับ คือเหลือเค้กส้ม3ครับ แล้วก็เค้กช็อก1ครับ เค้กช็อกนะ แค่1นะครับอันนี้ก็คือกรณีที่แอนนี่เนี่ยในข้อนั้นเนี่ยในข้อ 4.2 เนี่ยหยิบได้เค้กช็อกไปเลยทั้ง2กล่องโอเคป่ะเพราะว่าโจทย์เขาระบุอยู่นะว่าหยิบได้ชนิดเดียวกันทั้ง2กล่องนะครับอ่ะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บแล้วทีนี้แนนโนะจะมาหยิบต่อโจทย์ถามว่าแนนโนะไม่มีโอกาสนี่เน้นย้ำคำนี้นะครับจะไม่มีโอกาสได้เค้กชนิดเดียวกันทั้ง2กล่องอย่างแน่นอนใช่หรือไม่คำตอบคืออะไรครับ คำตอบคือไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะว่าไม่ว่าจากกรณีใด ยังมีโอกาสครับก็คืออย่างเช่นกรณีแรกเนี่ยชัดเจนนะ ก็ยังอาจจะได้เค้กช็อกที่2กล่องเหมือนกันไงเข้าใจปะทั้ง2กล่องเหมือนกันหรือถ้าเป็นกรณีที่2ก็อาจจะได้เค้กส้มที่เป็น2กล่องเหมือนกันครับนะครับนะอ่ะไม่ใช่เพราะ แนนโน ก็ยังมีโอกาส หยิบ ได้อันนี้ในกรณีที่เขาไม่ได้ระบุมานะครับว่าจะต้องหยิบได้เป็นเค้กชนิดไหนนะครับหยิบได้เค้กชนิดเดียวกัน ทั้ง2กล่องนะครับ โอเค นะก็คือยังมีโอกาสนะไม่ใช่ว่าไม่มียังมีอยู่นะครับแต่โจทย์เขาถามว่าไม่มีโอกาสอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ก็ไม่ใช่นะเพราะแนนโนตก็ยังมีโอกาสอยู่นั่นเองนะครับอ่ะโอเคงั้นอันนี้ก็จบสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องโอกาสของเหตุการณ์ในข้อที่3กับข้อที่4เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเนื้อหาถัดไปไว้ต่อกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ